สาน้ำก่อนเฮ้ย สาน้ำออกก่อน ไม่ใช่เพิ่งกวดสาน้ำออกก่อนเลย บิดน้ำออกก่อน
เขียด ไปหาเขียดที่ไหน
หาเขียดที่นู่น
ไม่ยินจะไปหาเขียดเหรอ นี่ ไปข้างล่างมีดินทรายป่ะ
ยายโศกไก่อ้วนทิมรอบมันตีใส่ปากหลุมน่ะ เออ
เอาขึ้นนั่งเลยเนาะ ตู้เย็นตัวทางนี้ เร็วเร็ว
ล่าหมักจกถืกหลานเนี่ย ถืกหัวหลานเนี่ย
มาบ่ปลอดภัย ชุดไว้ก่อน มานี่ มานี่ นี่ทำ มันร้อน นั่งตรงนี้
นั่งเหรอ
นั่งดีๆ บอกไว้ฟังนะ เดี๋ยวจะให้ไปหาคุณย่า
ตาปะ จะเป่า เดี๋ยวเราจะเป่า คิดว่าเราจะเป่าลูกบอลไง ลูกบอลอยู่นี่แหละ คิดว่าเราจะมาหาลูกบอล
เช็ดปากมัน
ถ่ายคลิปแล้วนี่
ถ้าว่าเราจะมาหาลูกบอลก่อนนะ
แม่ เขาสิเฮ็ดเองดอก บ่ยาก อย่าไปยากนำเขา ฮอร์โมนเบิดแล้วบ่อ้วน
โอ้ย เสือใหม่ว่ามันเหลือหน่อย สวนทุเรียน
มันเหลือหน่อย